EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับประจำวันที่ 15 มกราคมปี 2569 นะครับยังคงมีข่าวคราวมาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดนี้เครนถล่มเป็นจุดที่ 2 แล้วนะครับรวมถึงอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนท่านผู้ชมครับเขมรกราบไทยแล้วอ้อนวอนอย่าขอเลื่อน JBC รีบประชุมรีบปักหมุดรีบเปิดด่านยังคงหน้าด้านเนรคุณการศึกษาไทยเขมรทวงงบ800ล้านให้เขมรเข้ามาเรียนในไทยฟรีหน้าไหว้หลังหลอกเขมรโวลั่นทั่วโลกมาดูสนามบินเตโช 7 ล้านคนเทียบสุวรรณภูมิเขมรหลอนตามแนวชายแดนไทยโชว์อาวุธใหม่เด็ดหัวทหารเขมรได้ทั้งกองพันโดยใช้แค่ทหารไทยเพียงแค่คนเดียวอัปเดตข่าวสารจากต่างประเทศสหรัฐหลอนก่อการร้ายระงับวีซ่า 75 ประเทศสัญญาณเตือนสงครามโลกครั้งที่ 3 มาแล้วรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ EP นี้ด้วยนะครับถ้าท่านใดยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเอาไว้ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปเดี๋ยวไปพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนท่านผู้ชมครับด่วนท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้เครนถล่มอีก1จุดนะครับที่พระราม 2ในช่วงเวลา 9:15 ที่ผ่านมาประจำวันที่ 15 มกราคมปี 2568 นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเครนได้หล่นทับใส่รถไฟด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่ 21 เสียชีวิตไปเมื่อวานนี้ 32 รายนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วสูญหายอีก 3 รายที่ยังหาไม่เจอแต่ล่าสุดนี้ถล่มอีกแล้วที่พระราม 2และได้มีการยืนยันแล้วว่ามีการเสียชีวิต 1 รายแล้วฮะท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พระราม 2นะครับอยู่ช่วงหน้าโรงแรมปารีสเบื้องต้นแจ้งมานี่มีรถถูกทับอยู่ 2 คันนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการช่วยเหลือนะฮะท่านผู้ชมครับต้องตั้งคำถามแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยกับหน่วยงานก่อสร้างนะครับซึ่งตอนนี้กำลังไล่กันอยู่ว่าเป็นหน่วยงานรับผิดชอบของบริษัทไหนนะครับซึ่งเหตุการณ์คล้ายคลึงกันมากนะครับกับ2เหตุการณ์ที่ผ่านมาสำหรับวันที่ 14 และวันที่ 15 วันนี้ท่านผู้ชมครับ2วันติดที่เครนมีการยุบตัวนะครับตอนนี้ชีวิตประชาชนนี่ไม่ปลอดภัยเลยนะครับในการสัญจรมาถึงวันนี้จะต้องสังคายนากันใหม่แล้วนะครับสำหรับระบบก่อสร้างของประเทศไทยมีกฎหมายอะไรก็มาควบคุมก็รีบทำเลยครับก่อนที่จะเสียหายไปมากกว่านี้นะครับนี่แหละเป็นผลพวงของการทุจริตคอร์รัปชันพวกนี้กินได้ทั้งอิฐทั้งปูนทั้งทรายลดมาตรฐานลดคุณภาพของการก่อสร้างและมีความประมาทอย่างยิ่งก็ต้องยอมรับว่า2วันที่ผ่านมาเกิดจากเหตุการณ์ประมาทของผู้ที่รับผิดชอบในหน้างานนะครับจะสังเกตได้ว่า2เหตุการณ์นี้เหมือนกันคือไม่มีการ safety นะครับในสภาพแวดล้อมรอบข้างซึ่งเสี่ยงต่อการของหล่นลงมาใส่หัวผู้ที่สัญจรแล้วครับก็ต้องบอกว่าทำงานช่วยมากแล้วครับสำหรับฝ่ายที่รับผิดชอบเดี๋ยวไปอัปเดตข่าวสารตามแนวชายแดนไทยกัมพูชากันหน่อยท่านผู้ชมครับเรื่องราวของเขมรก็ยังคงจะต้องจับตานะครับทุกวันนี้ทำข่าวนี่ไม่ได้ระแวงแค่เขมรแล้วนะครับระแวงคนในประเทศของตัวเองด้วยนะฮะโอ้โหตอนนี้อีลุงตุงนางกันไปหมดเลยโดยเฉพาะเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับเขมรยังคงเดินหน้านะครับในเรื่องของการขอประชุม JBC อย่างเร่งด่วนนะฮะ ซึ่งถูกไทยของเรานี่เลื่อนออกมา2ครั้งแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับทำให้เขมรตอนนี้กราบไทยอ้อนวอนเลยครับทำคำร้องขอประชุมนัดพิเศษของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC ตามถ้อยแถลงประจำวันที่ 15 มกราคม ปี 2569 สำนักเลขาธิการกิจการชายแดนกัมพูชาท่านผู้ชมครับระบุว่านี่เป็นครั้งที่ 2 แล้วที่ฝ่ายไทยขอเลื่อนการประชุม JBC นัดพิเศษหลังจากที่กัมพูชาเสนอให้จัดการประชุมที่เสียมาราชระหว่างสัปดาห์ที่ 2 และสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมกรานะครับตามรายงานของสื่ออย่างพนมเปญโพสต์นะครับได้ออกมาบอกว่าไทยอ้างว่าจำเป็นจะต้องเสร็จสิ้นขบวนการภายในเสียก่อนก่อนที่จะมีการจัดตั้งองค์ประกอบใหม่ของ JBC ของฝ่ายไทยครั้งที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ตามหลังจากศึกเลือกตั้งทั่วประเทศซึ่งมีการกำหนดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาซึ่งตามถ้อยแถลงของฝั่งกัมพูชาท่านผู้ชมครับมันได้มีการพูดถึงหลักเขต 42 ถึง 47 52 ถึง 59 ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไทยของเราสถาปนาพื้นที่แล้วนะครับในการบุกยึดตามแนวชายแดน1 ต่อ 50,000 ตามแผนที่นะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งเรื่องนี้เราไม่สามารถจะไปเจรจาใหม่ได้นะครับเพราะว่าเราได้ควบคุมพื้นที่ไว้ได้หมดแล้วนะครับเขมรก็ยังคงหัวหมอท่านผู้ชมครับอยากจะให้เราเนี่ยเร่งประชุมนะครับในเรื่องของการปักหมุดเขตแดนใหม่เพื่อที่ตัวเองนั้นจะได้กลับเข้ามาในพื้นที่นะครับนี่แหละฮะท่านผู้ชมครับผลที่กอด MOU 43 เอาไว้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องจนได้นะครับมันไม่จบไม่สิ้นหรอกนะฮะท่านผู้ชมครับตราบใดที่ยังไม่ยกเลิก MOU 43 นะครับเขมรมันก็ยังคงหน้าด้านเลยครับที่จะรุกรานแผ่นดินไทยของเราอยู่ตลอดเวลา เพราะเขมรระบุชัดนะครับว่าการที่ไทยของเราขอเลื่อนออกไปทั้งสองครั้งแบบนี้นะครับเนื่องจากมีปัญหาภายในที่เราเองจะต้องเลือกตั้งกันใหม่แต่เขมรมันไม่ยอมรอนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่ยอมรับนัดในการประชุม JBC แบบนัดพิเศษกัมพูชาจะเดินหน้าวางหมุดเพียงฝ่ายเดียวนั่นแสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์ที่มันมีกับไทยอย่างชัดเจนนะครับว่า มันต้องการปะทะกันรอบที่3ท่านผู้ชมครับเพื่อที่จะหาทางร่วมมือกลับมาเจรจากันอีกรอบสำหรับเรื่องนี้ซึ่งไม่จบง่ายๆท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกว่าก่อนการเลือกตั้งจะต้องจับสัญญาณนี้ให้ได้ดีนะครับเพราะว่าเขมรมีเจตนาที่จะปักหมุดฝ่ายเดียวซึ่งตอนนี้ท่านเห็นภาพใช่ไหมครับทหารไทยของเราตรึงกำลังตามแนวชายแดนทุกจุดนะครับที่เราเองสามารถยึดคืนกลับมาได้แต่เขมรมันพูดถึงหลักหมุดที่ 42 47 นะครับที่อยู่บ้านหนองจานและ 52 59 เนี่ยที่ไทยของเราเนี่ยนะครับสามารถยึดเข้าไปได้แล้วเนี่ยมันจะช่วงชิงพื้นที่คืนไม่สนว่าเราเองจะมีการประชุม JBC หรือไม่นี่คือเจตนาที่ชัดเจนของมันจริงๆนะครับที่มันกำลังกดดันให้ไทยของเราจะต้องกลับมานั่งเจรจาท่านผู้ชมครับ JBC ถ้ามันจะเข้ามาปักหมุดมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเกิดการปะทะกันทันทีและหลังจากนี้จับตาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองให้ดีๆท่านผู้ชมครับว่า มันจะกลับไปจูบปากกับเขมรอีกหรือไม่เพราะว่ามีสัญญาณเตือนๆแปลกๆมาอยู่หลายเรื่องอยู่เหมือนกันเพราะว่านะครับ MOU 43 แม่งโคตรทำให้เขมรนี่ได้เปรียบถ้าเมื่อไหร่มีการประชุม JBC นะครับนั่นเท่ากับว่าไทยเราเองยอมรับแผนที่1:200,000 ของเขมรทันทีและอาจจะได้คืนพื้นที่ให้กับมันนี่แหละว่าทำไมเราจะต้องจับตาภาคการเมืองให้ดีๆผมเชื่อมั่นเสมอนะครับว่าทหารไทยของเราเสี่ยงชีวิตนะฮะเสี่ยงตายทวงแผ่นดินไทยของเรากลับคืนมาเนี่ยเขาไม่อยากให้มีแล้วครับ MOU 43 เขาอยากจะให้ยกเลิกนะครับต้องตั้งคำถามแล้วครับว่าภาคการเมืองเนี่ยนะครับกอด MOU 43 ไว้ทำไมถ้าจะพูดถึงเรื่องของการเมืองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันช่วยมันล้มเหลวทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนรัฐธรรมนูญในการช่วยเหลือเขมรนะครับในเรื่องของการศึกษาไปตกลงกับมันอีท่าไหนถึงบอกว่าจะให้เขมรเรียนฟรีถึง15ปีทุกท่านก็ไปเช็คเอาแล้วกันนะครับผมจะไม่พูดถึงห้วงเวลาที่ผ่านมาว่าใครเป็นคนเซ็นคนร่างนี้ขึ้นมานะครับล่าสุดนี่เขมรมันทวงแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับสำหรับงบ800ล้านทุนเรียนฟรีของนักเรียนเขมรฟังแล้วมันก็เจ็บปวดใจนะครับสำหรับประชาชนคนไทยโดยเฉพาะเด็กไทยที่จะต้องกู้เรียนนะครับไม่มีทุนการเรียนการศึกษาแต่ทางรัฐบาลนำเงินก้อนนั้นนะครับไปสนับสนุนเขมรเพื่อที่ให้มันมีความรู้และเอามาทำลายประเทศไทยหลักฐานชัดนะครับในการปะทะกันที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาจากราชภัฏสุรินทร์ราชภัฏศรีสะเกษต่างก็ได้บทเรียนนี้กันมาแล้วนะครับเพราะว่านักศึกษาเหล่านั้นมันกลับไปเป็นทหารกลับมาเย้ยและดูถูกเหยียดหยามระบบการศึกษาของประเทศไทยโดยเฉพาะผู้นำอย่างฮุนเซนถึงขั้นออกมาดูถูกสถาบันนะครับการศึกษาไทยของเราอย่างยิ่งหลังจากที่หลายๆมหาลัยปลดปริญญาของฮุนเซนอย่างที่เราทราบตามข่าวที่ผ่านมาซึ่งมันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นท่านผู้ชมครับที่มันเองเนี่ยนะครับเนรคุณประเทศไทยท่านผู้ชมครับผมใช้คำนี้ก็คงจะไม่ผิดมากนักมันเนรคุณขนาดนี้นะครับล่าสุดมันทวงมาแล้วนี่800ล้านจะให้มาเรียนฟรีต่ออีกหรือไม่วัดใจกันเลยทีเดียวนะครับว่าใครดูแลในเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะฮะงานนี้เองเนี่ยเตรียมล่มจมได้เลยนะครับประชาชนคนไทยจะประชาทัณฑ์เขาให้มันชอบเป็นพระเอกทำตัวหล่อกันดีนักสำหรับพวกนี้ไม่แหกตาว่าเด็กไทยเนี่ยยังขาดแคลนในเรื่องของการศึกษาเป็นจำนวนมาก หวังแต่จะได้หน้าได้ตานะฮะมันน่าเกลียดจริงๆนะพฤติกรรมแบบนี้เองเนี่ยท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกกันนะครับว่าทำดีกับมันมันไม่เห็นผลหรอกนะครับไอ้พวกนี้มันเนรคุณนะครับอย่าหวังว่ามันจะมาชื่นชมประเทศไทยไม่มีทางหลายเรื่องที่เราเองนี่ช่วยเขมรมาตลอดนะครับหนึ่งในนั้นเป็นสนามบินเตโชด้วยนะครับผมไม่อยากจะพูดถึงว่าใครเข้าไปช่วยแต่นะครับล่าสุดนี้มันก็โวใส่แล้วครับว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับทั่วโลกนะครับบินมาที่สนามบินเตโชนี้มากกว่าประเทศไทยไม่รู้มันเอาตรงไหนมาวัดมันบอกว่ามีนักท่องเที่ยวหมุนเวียนถึง7ล้านคนที่บินมาที่สนามบินเตโช ไม่รู้ว่ามันนับคนของตัวเองหรือเปล่านะฮะล่าสุดนี่พากันไปเที่ยวที่สนามบินเตโชนี่1,900,000นี่คือนะครับคนในประเทศส่วนนักท่องเที่ยวน่าจะอยู่ประมาณแสนกว่าอ้างว่านะครับผู้โดยสารเนี่ยนะครับมากกว่าสนามบินนานาชาติ3แห่งหนึ่งในนั้นรวมไทยด้วยนะฮะนี่เห็นไหมนะฮะเนรคุณไหมทีนี้สนามบินเตโชเนี่ยนะครับไทยของเราช่วยนะฮะส่วนหนึ่งท่านผู้ชมครับไปสืบหาเอาเองแล้วกันนะครับ มันยังกล้าที่จะมาแข่งกับเราเนี่ยมันเนรคุณมากแค่ไหนคุณก็คิดเอาแล้วกันไว้ใจเขมรไม่ได้เด็ดขาดนะครับบรรพบุรุษเราเนี่ยนะครับสอนกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วว่าไอ้พวกระแวกมันไว้ใจไม่ได้นะครับระแวกปัจจุบันก็คือเขมรนี่แหละท่านผู้ชมครับกี่ร้อยปีที่ผ่านมาแม่งก็ยังเหมือนเดิมไอ้พวกนี้ชั่วเสมอต้นเสมอปลายจริงๆมีทางเดียวครับจะต้องให้มันก้มหัวศิโรราบเหมือนกับไทยเมื่อ400ปีก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับจะต้องให้มันหมอบแบบนั้นถึงจะเอาอยู่นะครับล่าสุดนี้นะครับเขมรนี่หมอบแน่ถ้าคิดจะรุกรานไทยของเราในรอบที่3นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเพจของ Army Military Force ได้ออกมาเผยแพร่หุ่นยนต์ไร้ระบบคนขับทางยุทธวิธีนะครับอย่าง The Mist The Idol RCV ติดปืน R400S นะครับ MK 30 มิลลิเมตรนะครับของกองทัพบกซึ่งได้เข้าร่วมประจำการแล้วนะครับในช่วงธันวาที่ผ่านมานะฮะก็บอกว่าตัวนี้ทำให้เขมรเนี่ยถึงกับวิ่งกันป่าราบเลยนะฮะท่านผู้ชมครับและยังช่วยเซฟชีวิตทหารไทยของเราได้เป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ไร้คนขับนะครับนะฮะบังคับด้วยรีโมทในการบุกตะลุยเข้าพื้นที่ตามแนวชายแดนนะครับทำให้สร้างความได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์อย่างยิ่งนะครับเราจะต้องผลิตออกมาให้เยอะๆนะ ดูจากภาพแล้วเนี่ยนะครับเสริมเกราะป้องกันนะครับทุ่นระเบิดหน่อยก็ดีนะฮะก็ต้องบอกว่าการที่จะเข้าไปในพื้นที่ของเขมรเนี่ยตามแนวชายแดนของเขตพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่2ส่วนใหญ่ยากเพราะว่ามันเป็นเชิงเขานะครับแต่ถ้าเป็นแถวพื้นที่นะครับของกองทัพภาคที่1นี่ก็ต้องบอกว่างานนี้เขมรนี่ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาอย่างแน่นอนท่านผู้ชมครับสำหรับอาวุธตัวนี้นะครับที่ผลิตจากประเทศไทยของเราของไทยก็ไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกแล้วฮะท่านผู้ชมครับ เรื่องราวต่อมาครับไปอัปเดตข่าวสารจากทางฝั่งต่างประเทศกันหน่อยเลยครับเพราะว่าล่าสุดนี้สหรัฐอเมริกาหลอนหนักแล้วนะครับระงับวีซ่า75 ประเทศรวมประเทศไทยของเราด้วยนะครับล่าสุดนี้นะครับกรณีที่สหรัฐอเมริกาออกมาระงับออกวีซ่าถาวรย้ำอีกทีนะครับวีซ่าถาวรสำหรับ75 ประเทศนะครับรวมถึงประเทศไทยของเราเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาครับได้ประกาศยกเลิกมาตรการคัดกรองผู้เข้าเมืองโดยสั่งให้ระงับออกวีซ่าถาวรนะครับและชั่วคราวสำหรับพลเมืองจาก75 ประเทศรวมถึงประเทศไทยของเรานะครับโดยมีรายละเอียดสำคัญดังนี้ 1 วีซ่าประเภทถูกระงับนะครับวงเล็บเข้าข่ายทุกกลุ่มที่ขอใบเขียวคำสั่งนี้ควบคุมวีซ่าที่มุ่งเน้นในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานไปตั้งรกรากในสหรัฐอเมริกานะครับได้แก่กลุ่มครอบครัว นะฮะในการยื่นขอใบเขียวให้กับพ่อแม่คู่สมรสพี่น้องหรือบุตรที่มีอายุต่ำกว่าและไม่เกิน 21 ปีนะครับกลุ่มทำงานนะครับวีซ่าทำงานทุกประเภทตั้งแต่ระดับผู้เชี่ยวชาญจนถึงนักลงทุนนะครับวงเล็บ EB1 EB2 EB3 EB4 และ EB5 นะครับ และกลุ่มจับฉลากกรีนการ์ดนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์นะครับในโครงการ Diversity Visa นะครับประจำปีและกลุ่มมนุษยธรรมผู้ลี้ภัยผู้ขอลี้ภัยและกลุ่มผู้ช่วยงานรัฐบาลสหรัฐในต่างประเทศนะครับสาเหตุและเงื่อนไขการกลับมาเปิดรับทางรัฐบาลสหรัฐอเมริการะบุเหตุหลักว่านะครับต้องการปรับปรุงระบบการคัดกรองเพื่อให้มั่นใจว่าไม่เป็นภาระของรัฐ พูดง่ายๆแล้วครับมันคัดคนรวยเข้าไปนะฮะ ฐานะทางการเงินมั่นคงเพียงพอว่าอย่างนั้นนะครับการทบทวนเกณฑ์ขบวนการกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับก็ต่อเมื่อรัฐบาลมั่นใจว่าผู้ที่รับวีซ่าใหม่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามเกณฑ์ที่กำหนดอย่างเข้มงวดนะครับนี่ก็คือสิ่งที่สหรัฐอเมริกานะครับหลอนในตอนนี้นะครับผมว่ามันหลอนในเรื่องของการก่อการร้ายด้วยเพราะตอนนี้เองเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำตัวเป็นโจรเองซะแล้วนะครับหลังจากที่เป็นตำรวจมานานนะครับใช้คำว่าตำรวจในคราบโจรสำหรับสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็กลัวนะครับทำเข้าไปเยอะไง นะฮะกลัวเขาจะเอาคืนละสิทีนี้ท่านผู้ชมครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากนะครับสภาวะความตึงเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นไปทั่วโลกนะครับตอนนี้เองความตึงเครียดกลับมาอยู่ที่อิหร่านอีกแล้วนะครับล่าสุดสหรัฐอเมริกาสั่งอพยพทหารออกจากฐานทหารกาตาร์ซึ่งส่งผลมากๆสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าล่าสุดอิหร่านปิดน่านฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งจุดนะครับอีกหนึ่งจุดเนี่ยสหรัฐก็ไปลูบคมนาโต้ใช้คำนี้แล้วกันนะครับหลังจากที่ไปขึ้นภาษีนาโต้จาก 2% เป็น 5% เพื่อเอาภาษีเหล่านั้นมาเพิ่มงบประมาณทหารของตัวเองนะครับจากเดิมล้านล้านเหรียญนะครับเป็น 1.5 ล้านเหรียญนะครับซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกานะครับสนับสนุนเพิ่มเติมงบกลาโหมท่านผู้ชมครับนี่เป็นสัญญาณเตือนที่ไม่ค่อยดีมากนักและที่สำคัญเองเนี่ยนะครับขยันหาเรื่องรุกรานและตอนนี้สำหรับสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าหวังที่จะไปฮุบกรีนแลนด์ที่เป็นพื้นที่ของนาโต้นะครับโดยเฉพาะเดนมาร์กเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเลยในตอนนี้ทำให้สมาชิกนาโต้หลายประเทศอย่างเยอรมันฝรั่งเศสจะต้องขยับนะครับเข้ามาป้องกันเกาะกรีนแลนด์ที่ทรัมป์เองนะครับพูดชัดว่าต้องการอยากได้ขอซื้อแล้วไม่ให้ก็จะแย่งเอาเลยในการใช้กำลังนะฮะเนี่ยมันเป็นโจรแล้วสำหรับทรัมป์ท่านผู้ชมครับงานนี้ต้องจับตาว่าการปะทะกันระลอกที่3กับสงครามโลกครั้งที่3อันไหนจะมาก่อนกันตอนนี้เองเนี่ยทั่วโลกจับตาในเรื่องนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ EP นี้ผมมีข่าวสารข้อมูลมาบอกกล่าวกันในแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ EP นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ